สวัสดีค่ะวันนี้อยู่ช่อง
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับพบช่องน้องแก้มใสนะคะ
น้องแก้มใส ค่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันเอ่ย
เราจะมากินเค้
มากินเค้ก
กกัน
ฮะกินอะไรนะ
เค้ก
กินเข
เค้ก
<laughs> กินอะไรนะ
กินเค้กไอ้ติม
เค ก
กินเค้กไอติม
ชาจาก
หนูเคยกินไหมเค้กไอติมหนูเคยกินไหม
เคยกิน้แล้ว
เคยกินแล วไปสองรอบ
เหรอ เหรอเคยกินไปสองรอบแล้วอร่อยไหม
อร่อยมันจะเป็นเหมือนไอติม
อร่อย
เหรอเดี๋ยววันนี้เราจะมากินกันอีกใช่ไหม
ใช่เป็นรอบที่สาม
ดีใจไหม
ดีใจ
ดีใจทำยังไง
เย้
เดี๋ยวเค้กมารอสักแป๊บหนึ่งนะคะ
โอเค รอกันก่อนนะคะ รอกันก่อนค่ะ ยังไม่มาเลยมาใหม่ ที่เติร์ดเจ็บ นี่ไง
นี่มาแล้วเค้กไอติมมาแล้ว
นี่นะคะจากเดลี่ครีม
ไหน
เราจะมาเปิดกันก่อน
น่ากินไหมเปิดตรงไหนเอ่ย
เปิดตรงนี้ก่อนนะคะ นี่
ว้าว
สีช็อกโกแลตเลย
อร่อยไหม
อร่อย
ไม่รู้
โอ้หน้าตา
แน่ๆ
มีน้ำแข็งด้วย
เป็นไงหน้าตาน่ากินไหม
น้ำแข็งใสไปแล้ว
น้ำแข็งไปแล้ว
น้ำแข็งแห้งน้ำแข็งแห้งเราเอาเก็บไว้ข้างนอกก่อน
นี
น้ำแข็งแห้ง่เราเก็บไว้ข้างนอกก่อน
เดี๋ยวเราลืมจานเลยเราค่ะ
เราต้องมีอะไรเอ่ย
จาน
มีจา
มี
ช้อน
น
จานมีช้อนใช่ไหม
แล้วก็มีมีด
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง อร่อยไหมอร่อยไหม
เลย
อร่อย
อามเลย
กินแล้วเหรอ
อุ้ยมี
ให้คุณเอาส่งให้
เราต้อง
อ่ะเดี๋ยวเลื่อนก่อนเลื่อนมาทางนี้ก่อนเดี๋ยวเพิ่งยกเลื่อนก่อน
เลื่อน
คิว
หันมาทางนี้
นี่
ทางนี้ก่อน
มีไหม
เดี๋ยว เลื่อนก่อน
นี่ มาดูกันเป็นรสช็อกโกแลต ช็อกโกแลตกับวานิลา เป็นสีขาว ตัดก่อน
แข็ง ข็ง
แข็งมาก
ตัดไม่ออก
ได้ออก
แข็ง มันต้องใช้มีดสิ มีดอยู่นี่
นะ
อุ้ย นี่ไงจากข้างนี้อุ้ย
นี่
มีอะไรออกมาด้วย
มีอะไรออกมา
น้ำอ่ะ ของอันนี้ของใคร ของมีนาไหม อันนี้ของมีนานะคะ
เดี๋ยว เราจะเพิ่งจับสิ ระวังมือนะ
นี่ เนี่ย ให้มีนากับคนแรกเลย
อ้าวได้แล้วหนึ่งชิ้น
คนที่สองพี่แอมคนที่สาม
อ่ะถือจานไหม
ไม่ของหนูจานนี้นะ
อ้าวหนึ่งชิ้น
นี่
อ่ะ
อันนี้ไงอ่ะ
อันนั้นเลย เดี๋ยวรอก่อนนะ
ไม่เอาอันนี้ให้น้องด้วยสิ อุ้ย
อันนี้ของใครเอ่ย
เราลืมช้อนเลย
แก้ม
เราลืมช้อนเลยอะทุกคน เราลืมช้อนอ่ะ
พี่อาร์มหยิบช้อนให้น้องหน่อย
หยิบช้อนให้ทุกคนหน่อย ผู้ดีสามคนแกะกันเลย ว้าว หนึ่งสองสาม
ฮะ ของน้องแก้มใสได้ยังเอ่ย
ได้คนสุดท้าย
อ่า
ว้าว
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยมันมีผงด้วยอ่ะ
โอเคเราตัดเสร็จแล้ว
นี่มีผงด้วย
ตัดเสร็จแล้วใช่ไหม ฮะ ตัดเสร็จแล้วเราเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน ไหนเอามาดูก่อนสิ
อร่อย
น่ากินไหมน่ากินไหม
เดี๋ยวเราจะมากินกัน
เออน่ากินไหม
เดี๋ยวเราจะมากินโอริโอกัน
ของน้องแก้มใสแล้วน่ากินไหม
โอริโอ
กินแล้ว ลองกินแล้ว
กิน
อร่อยไหมคะ
ค่ะ
ฮะน้องมีนากินยังลูก อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยอร่อยมาก อร่อยทำยังไงเอ่ยอร่อยทำยังไง
อร่อย
อร่อย
อร่อยมาก
อร่อย
เยี่ยมเยี่ยมที่เยี่ยมเยี่ยม
ไม่ไปไหนอ่ะ
โอ้ กันเลย
ฮะ กัดมือเหรอ กัดมือ หนูกินคำใหญ่ๆโชว์สิ
อะไรฮะ
กินคำใหญ่ๆโชว์แล้ว กินคำใหญ่อ้ำคำใหญ่ๆโอ้พี่อาร์มกินคำใหญ่น้องแก้มน้องแก้มกินคำใหญ่ไหม
ยังไม่เลย
น้องแก้มกินคำใหญ่ไหมลูก
เอาจบก่อน
โอ้ยมีช็อกโกแลตด้วยช็อกโกแลตชิ้นใหญ่จัง
มันคือพิซซ่า
เหรอคือพิซซ่าเหรอ
ถ้ามันเหมือนพิซซ่า
กินสิ โอ้อร่อย น้องมีนาอร่อยไหมคะ
เปิดค่ะ ไม่เคยไปไหน
กินคำใหญ่ๆลูกพี่อาร์มอร่อยไหม
อร่อย
อร่อย โอ้ชิ้นใหญ่เลยจะกินหมดไหมเนี่ย อืม
จะกินคำนี้คำนึงหมดเลย
นะเอาน้องแก้มกินโชว์ชิ เอาให้คนดูกินด้วยเร็ว เอาตักคำใหญ่ๆให้คนดูกินด้วย
ของเราไปเปล่า
โอ้น่ากินมากเลยอ่ะเอาพี่อาร์มกินได้ไหม อาร์มกินทั้งคำเลยได้ไหม ฮะ โอ้โห อร่อยไหมครับ เอาน้องแก้มคำใหญ่ไหม
อร่อย ตักไม่ออกเลย
เอาน้องมีนาตักคำใหญ่ๆเร็ว
นี่มีผงด้วยนี้มีผงด้วย
ไหน มีผงด้วยเหรอ ผงช็อกโกแลตเหรอ
อันคือผง ของโอริโอปะ
เหรอโอริโอ มีผงโอริโออยู่ข้างในเหรออยู่ข้างล่างเหรอ อ่ะน้ากินเร็ว
เนี่ยของผงโอริโอของเราก็มี
ไหน ของโอริโอมีเหรอ โอ้โหคำใหญ่จัง
อร่อย
พี่อาร์มานั้นอะไรเอ่ยช็อกโกแลตเหรอ
อร่อย อร่อยครับ
ไหนดูใกล้ๆสิ อร่อยไหม
อร่อย
อ่ะ
นี่จะกินแบบผงให้ดูเลย
ของผงเหรออ่ะน้องแก้มกิน อร่อยไหม
ผงอร่อย
โอ้เอาเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ขมมันขมเพราะว่ามันเป็น รสโกโก้
อ๋อเป็นรสโกโก้
น่าจะยำเนี่ย
ไหนของน้องมีนาดูหน่อยสิ
ปกติมันต้องใช้นมถ้ากินกับอันนี้มันก็จะหวาน
โอ้โหพี่อาร์มคำใหญ่มาก
อันนี้มันก็จะหวานหน่อยเพราะว่ามันกินกับอันนี้ถ้ากินดิบๆมันจะขม
อ๋อกินในติดมันจะขมเหรอ อ๋อถ้ากินกับ เค้ก สีขาวมันก็จะหวานใช่ไหมโอ้
พ่อ
เอาน้องมีนากินเร็วคำใหญ่ไหมลูก
คำใหญ่
โอ้คำใหญ่มาก
กินหมดด้วย
อร่อยไหม เอากินหมดด้วยเหรอ น้องแก้วอร่อยไหมเต็มปากเลย
เต็มปากเลย ก็ขมนะถ้ากินเปล่าๆอ่ะ
เย็นไหม
เดี๋ยวขึ้นสมองเลย
เย็นมาก เย็นขึ้นสมอง โอ้แป๊บเดียวของพี่อาร์มหมดแล้ว โอ้
อร่อย
อร่อย อ่ะของน้องมีนาใกล้หมดยัง ใกล้หมดยังคะ เย็นไหม
เย็น
เย็น <laughs> ให้พี่อาร์มช่วยไหม
เย็นปาก จะให้พี่อาร์มช่วยไหม
<laughs>
ใช่แบบ ไม่ผง
ฮะ
เต็มเลยเฮ้ย
เหรอ ของโกโก้เหรอ
ขมไม่กล้าดิ สวย
ให้พี่อาร์มแบ่งหน่อย โอ้น่ากินไม่หมด
อร่อย
อร่อยเหรอ ร่อยไหม
น้ำมันขมนะ ระวังนะนะขมนะ มันชกเป็นน้ำเลยนะเนี่ย
ขมผีเลย
หนูอ้าปากสิกินหมดยัง เออเอา
เอาแบบนี้ก็
ของน้องแก้มคำใหญ่ๆสิลูก
ไม่เอา โกโก้โก้
ไหน
นี่
อืมคำใหญ่
โอ้โหเต็มปาก
อร่อยไหม เห็นไหม น่ากินไหม
เฮ้ย นี่
อืม เอาแบ่งด้วยแบ่งด้วย ฮะ แบ่งด้วย แบ่งไหม
แล้ว
<chuckles>
ให้คนดูไหม แบ่งให้คนดูไหม
อ่ะ
แบ่งให้คนดู
วางแบ่งให้คนดูชิมหน่อยเอาเลย เออ กินนะ <laughs>
นี่
อร่อย
อร่อย อร่อย
อะไร
อร่อยมาก
หมดแล้วอ่ะ
มีนาอร่อยมากเลยอ่ะ
หมดแล้ว
อร่อยไหม
คนดู
เอาเลย
ดำหมดแล้ว
กิน งาม
ถ้ามีน้ำไม่ให้พี่อังกินก็คง ยังไม่หมดละโอ้ปากดำเป็นผีเลย
ดู ดูปากน้องมีนาทำ เอ้ย เอ้ยอร่อยไหม
ดำเหมือนผีเลย
<laughs> น่ากลัวไหม
น่ายี่ฟ้ายิ้ม
เออ เยอะ
ได้ยี่ฟ้าด้วย แดกฟันเลย ทิชชู่เดี๋ยวไปเอาทิชชู่ให้มีนาก่อน
<laughs> อร่อยไหม
เพราะหนูขาวว่าหนูกินแต่สีขาว
เหรอ ของน้องแก้มหมดยังลูก
อามีนะ
ยังเลย
ชู
มาก่อนที่หลังเข้าเลย
เอาเช็ดปากก่อนเช็ดปากก่อนค่ะ
หน้าหนูได้ทีหลังเลย ได้ทีหลังก็คน
อร่อยไหม
อร่อย
อ่า
อร่อยมากเลย เดี๋ยวจะเติมอีกเลย อร่อยมาก
อร่อยมากไหม
อร่อยมาก
ใกล้จะหมดจานยัง
แล้ว
ได้แล้ว
แล้วเดี๋ยว
กินข้าวกินด้วย
อ๋อโคตรกินอะไรเลย
จะสุกกัน อร่อย
เค้กช็อกโกแลตใช่ไหม
จะได้ยังมี
เออ
เปื่อนเลย
เดี๋ยว
ล้างมือเลย
น้องมีนาเปื้อนมากเลยอ่ะ
ดิว
มากับผีเลย
เหรอโอเคหมดแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะ โอเคไหม
ใช่
สำหรับคลิปนี้ทุกคนอร่อยไหม
อร่อย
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 อร่อยมากใช่ไหมอร่อยทำยังไงเอ่ย
ค่ะ
กินดูดิโอ้ย
อร่อย
อร่อยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมใช่ไหม
อร่อย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ยูเปียก็
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ
กินกับสวัสดี
ขอเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
นะคะครับ
อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
กินดู นะคะ ยิ้ม
แล้วก็
ก็
อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
อย่าลืมติดตามครับแล้วก็อย่าลืมติดตาม
น้องแก้มใสด้วยนะคะ
ช่องแก้มใสด้วยนะคะ
คร
ครั
บับ๊ายบา
บบ๊ายบาย
ย